สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมมาสแตง ชาแนล นะครับผม วันนี้มาสแตงได้มีโอกาสมา ร่วมงานกับทีมงานแม่เลี้ยงฮะ เป็นงาน ขยายไหลทางนะครับผมสายปราสาททุ่งมนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเทจากสะพานบ้านสมุทรนะครับผม ไล่ไปหาสายทุ่งมนนะฮะ พามาชมหน้างานครับผม นี่ครับพระเอกของงานครับเจ้าซันนี่ครับคอยเคลียร์ทางนะครับผม สวัสดีไปยังทีมงานแม่เลี้ยงด้วยนะฮะ เอ๊ะ สีอ้วนยิ้มใหญ่เลยครับผม ตอนนี้กำลังรอเสมียนอยู่นะครับผม อ๋อเสมียนมาแล้วอ๋อครับผม มาดู มาดู มาดูหน้างานครับผมดูการเทครับผมมีความเสี่ยงนิดนึงนะฮะ เอาละครับผม ไม่ว่าจะเป็นการถอยแล้วก็ อ๋อ เอฟ ซี จาก แม่เลี้ยงนะครับผม ความเสี่ยงของทางทีมงานก็คือการถอยนี่แหละฮะ กลัวไหลตกอันที่สองก็คือรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับผม ก็ต้องระวังนะฮะ เอาละครับฝั่งนี้ว่างครับไปได้ฮะ เออเจ้ากุโซเอ๊ะ พามาชมหน้างานกันนะครับผม นี่วิ่งกันประมาณห้าคันครับผม นี่แหละครับออยเลอร์ครับออยเลอร์ทีมงานแม่เลี้ยงครับผมสุดยอดนะฮะ อ๋อนี่ครับความเสี่ยงฮะ อันตรายนะครับผมฝีมือไม่ถึงก็ยังว่าแล้วครับ มีไหลได้นะ เราไม่ประมาทนะครับผม เอาครับดูครับรถรอกันเต็มเลยฮะ ก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ลำดับต่อไปครับผมเดก้าครับ เช้าเช้าก็รู้สึกว่าจะวุ่นวายหน่อยนะฮะ ว่ารถเยอะนะ เอาละครับมาสแตงพามาดูหน้างานนะครับผม เช้าๆก็จะวุ่นวายหน่อยนะ ต่อไปก็เป็นคิวของมาสแตงนะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพามาดูหน้างานเฉยๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ